สภาพใหม่มากเลยครับพี่น้องโอ้ สุดยอดเลยครับ อ่ะวันนี้ได้เจ็ดห้าศูนย์มาสามตัวสี่ตัวครับพี่น้องใครสนใจก็เบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างครับ
กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนทางช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ก็มีสินค้าได้มานิดหน่อยครับผมตามที่พี่น้องเห็นเลยนะครับผม วันนี้มีแต่สวยๆเลยนะครับมีแต่สินค้าใช้คำว่าซื้อมามือหนึ่งแล้วก็ปลดประจำการกัน นะครับผมก็มีอะไรกันบ้างผสมผสานกันไปทั้งเก่าทั้งใหม่เนาะ นะครับ วันนี้ผมมี step down ด้วยพี่น้องดูสภาพก่อนครับผมอันนี้ฝานะยังไม่ได้ทำความสะอาดให้ นะสภาพโดยรวม โอ้สวยงามครับพี่น้อง นี่นะครับหู เจ๋วเลย นะฮะนานๆนะจะได้เจอสภาพนี้มาทีหนึ่ง ด้านหลังครับ ยอมรับว่าสวยนะครับตัวนี้นะครับเป็นหกสิบแอมป์ด้วยพี่น้องของสยามนีออนเทนะครับตัวนี้เป็นรุ่นทองแดงเทนะครับผมตัวนี้จะดึงไฟได้ดีมากนะครับผม โอ้แกะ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 เลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้ตามสภาพเลยครับพี่น้องสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมราคาก็ตามสภาพเนาะสวยก็ขายตามสวยขี้เรก็ขายตามขี้เรครับผม ห้าพันห้าร้อย นะครับผม นี่นะฮะแล้วก็มาดูดอกคาเนะครับพี่น้องนี่นะฮะ ซื้อมาลงงานครั้งเดียวครับผม ใหม่กว่านี้ก็มือหนึ่งแล้วล่ะครับผมไม่ต่างหรอกจากมือหนึ่งนี่หัวน็อตไม่มีรอยเลยนะครับ อันนี้สวยมากครับพี่น้องนะฮะใช้งานครั้งเดียวดูตูดครับ เออเงาวับเลยครับพี่น้องอันนี้ดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทสวยๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ นะครับโอ้แจ๋วๆเลยครับผม มือหนึ่งนี่เกือบ พันเจ็ดร้อย นะรุ่นนี้นะครับผมอันนี้ประหยัดตังไปหลายบาทเลยนะครับประหยัดตังไปสี่ร้อยเลยนะครับแต่ว่าได้เป็นสภาพ มือหนึ่งแบบนี้เลยนะครับสวยมากตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทมีทั้งหมดสี่ดอกสิบสองนิ้วเด้อนะครับตัวนี้สิบสองนิ้วนะครับผม สภาพตามที่พี่น้องเห็นเลยนะครับ มาดูในส่วนของกิฟต์ครับผมหนึ่ง สอง สี่ ห้า อันนี้ก็ถือว่าแจ่มโบ๊ะเหมือนกันนะครับดูสภาพดอกครับผม สวยๆเหมือนกันครับผมไม่เบียดนะครับนี่คอตรงนี้ยังตึงอยู่นะครับอันนี้ได้ดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับสภาพสวยๆทั้งสองดอกเลย นะดูตูดครับผมนี่ นะครับสวยงาม อืมนะฮะเจ็ดร้อยห้าสิบครับผมนี่นะฮะรุ่นนี้ถ้าว่าเก่าไปตรงนี้มันจะชอบหักเด้อพี่น้องดูกันดีๆนะฮะแต่ตัวนี้นี่ครับผมตึงๆสวยๆนะครับดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมมาดูในส่วนของปากแหลมนะครับผมเจ็ดห้าศูนย์คอมห้าสิบตัวนี้เป็นปากแบบนี้เขาเรียกปากอะไรพี่น้องนะครับ สภาพสวยเลยนะครับซื้อมาก็ถอดออกจากตู้เลยนะครับ ตัวนี้ได้อันละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ นะ แจ๋วๆเลยนะครับ ปากละสี่ร้อยห้าสิบเป็นปากพลาสติกนะครับ นี่นะครับสวยงาม ปากละสี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับมาดูในส่วนของ เอ่อ เจ็ดห้าศูนย์นะครับวันนี้ได้มาสี่ตัวนะครับสภาพก็นี่เลย ตามที่พี่น้องเห็นเลยนะครับสวยๆเลย นะครับตัวนี้เป็นของเทเด้อนะครับวอยก็ไม่แน่ใจนะว่าเดิมหรือเปล่านะฮะดังทุกดอกนะครับตัวนี้อันละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทได้มาสี่ตัวนะครับผมใครหาเจ็ดห้าศูนย์อยู่รีบเลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ได้มาทั้งหมด สามตัวนะครับโอ้ยสี่ตัวนะครับผม แล้วก็เหล็กยังอยู่นะครับผม สองพันสามร้อย บาทนะครับผมเหล็ก สาม ยู นะครับเป็นของ Compact สวยๆเลยครับพี่น้อง นี่นะฮะเหล็ก Compact ครับผมสภาพโดยรวมแจ๋วเลยนะครับเป็นของ Compact นะตัวนี้ สองพันสามร้อย นะครับ อ่ะมาดูในส่วนของ cross วันนี้ได้เจ้า cross สามทางมานะครับตัวนี้สภาพก็โอเคนะ นะครับผมเป็น cross สามทางก็จะมีความถี่ตัดอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็น low mid high แบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นซับวูเฟอร์นะครับนี่นะครับเป็นซับวูเฟอร์ให้ นะครับผมก็น่าจะเล่นไม่ยากนะ นะมีซับวูเฟอร์อยู่ตรงกลางนะนี่นะครับผมเออนะฮะไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ cross แบบนี้แล้วก็มีตัดความถี่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็น low mid high อยู่ตรงนี้นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ นะฮะอันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ cross แบบนี้เสียงดีนะพี่น้องนะใช้งานง่ายด้วยนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็เมกาเทคนะครับผมซับวูเฟอร์นะครับผมตัวนี้เป็นของ sub นะตัวนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับสภาพสวยๆเลย นะครับ แล้วก็เลอ่ามิกเซอร์นะครับเสียงดีมิกเซอร์เสียงดีนะครับผมเอฟเฟกต์เทตัวนี้นะครับผมหกช่อง นะ สวยงามเลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้ในราคา สองพัน รวมส่ง หนึ่งพันเก้าร้อย รับเองโอ้มาเห่ากันแล้วครับพี่น้อง โอ้เจ๋วเลยครับผม <laughs> ตอนแรกไม่ยอมเห่ากันนะอันนี้ได้ หนึ่งพันเก้าร้อย เด้อพี่น้องนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทหกช่องนะครับผมรับเอง หนึ่งพันเก้าร้อย รวมส่งอยู่ที่ สองพันถ้วน แล้วก็ลูกหมูครับผมมากิต้าเทนะครับ ตัวนี้สวยเลยนะครับ รุ่นเปิดสวิตช์หลังนะครับนี่นะฮะตัวนี้ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลูกหมูนะครับ เครื่องมือช่างได้มาตัวเดียวนะครับ สินค้าก็รับแลกตี turn เหมือนเดิมนะครับ จะเอาอะไรมาแลกมาตีมา turn หรือจะขายก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ โอ้เหลือตู้ครับพี่น้องใบละพันห้านะครับ สิบห้า นิ้วเฟสนะครับของยูไนเต็ดได้มาใบเดียวเด้อตัวนี้ขอบเหล็กแน่นหนาเลยนะครับ เป็นของยูไนเต็ดนะครับ สิบห้า นิ้ว ขอบเหล็กแน่นหนาเลยครับพี่น้องนี่นะฮะสวยงามใบละพันห้านะครับ เป็นของยูไนเต็ดสวยงามเลยครับผมนี่นะฮะใครหา sub สิบห้า นิ้ว สอง ดอกนะครับผมเล็กๆ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนนะครับของยูไนเต็ดสวยงามมากเลยใบละพันห้านะครับชื่นชอบตัวไหนก็ทักกันเข้ามาได้ครับ